อ่ะสำหรับแบบฝึกหัดท้ายคลิปนะคะ ก็จะมีสองตอนเหมือนเดิมนะคะ แบบฝึกหัดท้ายคลิปครั้งที่สองของวิชาจรรยาบรรณวิชาชีพทางการบัญชีนะคะ ก็จะมีสองตอน ตอนแรกก็คือจะเป็นการให้เลือกตอบทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ แล้วก็ตอนที่สอง ตอนที่สองก็จะเป็นการให้ทำ Mind Mapping ลงในสมุดนะคะ เดี๋ยวตาจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะว่าแต่ละข้อเป็นอย่างไร ข้อแรกแล้วนักศึกษาก็เลือกตอบแล้วเขียนใส่สมุดเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเฉลยเฉพาะตอนที่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาเฉลยอีกทีนึงในส่วนของ Mind Mapping เกี่ยวกับพระราชบัญญัติการบัญชี สองห้าสี่สาม ในคาบหน้าในสัปดาห์หน้านะคะ อ่ะ ทีนี้ตอนที่หนึ่งข้อแรก ตอนที่หนึ่งข้อแรกก็คือจิตวิทยาส่วนที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมเรียกว่าอะไร นักศึกษาก็เลือกตอบนะคะ ต่อไปข้อที่สอง การเห็นว่ากฎเกณฑ์หรือจริยธรรม กฎเกณฑ์หรือศีลธรรม คุณงามความดี มนุษย์เป็นผู้กำหนดขึ้นเป็นปรัชญาในการดำรงชีวิตแบบใด ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือข้อใดมิใช่วิธีการปลูกฝังจริยธรรม ข้อที่สี่ Social Being คืออะไร ต่อไปข้อใดมิใช่สิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์ ข้อใดมิใช่สิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์ ต่อไปข้อที่หก ตัวแทนในการขัดเกลาสังคมที่สำคัญรองจากครอบครัวคือ กลุ่มที่ธุรกิจลดมลพิษจากกิจการที่ธุรกิจลดมลพิษจากการประกอบการ เป็นความรับผิดชอบต่อสังคมแบบใด การที่ธุรกิจลดมลพิษจากการประกอบการ เป็นความรับผิดชอบต่อสังคมแบบใด ต่อไปข้อที่แปด ลักษณะที่สำคัญของ เอส เอ็ม อี คืออะไร ข้อที่เก้า พระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัด ฉบับที่สอง ได้กล่าวถึงข้อใด ข้อที่สิบ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ใครเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดทำบัญชี แสดงกิจการงานบริษัทและจัดทำงบแสดงฐานะการเงิน และบัญชีกำไรขาดทุน ตอบดีๆนะคะ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ด ข้อใดเป็นบทบาทและหน้าที่สำคัญขององค์การการค้าโลก ข้อที่สิบสอง ข้อใดเป็นผลกระทบที่สำคัญของการเปิดเสรีการค้าด้านวิชาชีพการบัญชีต่อประเทศไทย ข้อที่สิบสาม อีคอมเมิร์ซ เป็นการผสมผสานระหว่างข้อใด ข้อที่สิบสี่ การใช้โปรแกรมเพื่อตรวจสอบอ่านแฟ้มข้อมูลเพื่อค้นหารายละเอียดผิดปกติ เป็นการปรับตัวของนักบัญชีต่อการพัฒนาเทคโนโลยีด้านใด ต่อไปข้อที่สิบห้า ข้อใดไม่ใช่หลักการพระราชบัญญัติการบัญชี พ.ศ. สองห้าสี่สาม ข้อที่สิบหก ข้อใดตรงกับคำว่าคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานการบัญชีแห่งประเทศไทย ข้อที่สิบเจ็ด ข้อใดไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการกำหนดจรรยาบรรณของนักพัสดุ สิบแปด ก็คือ ข้อใดคือจรรยาบรรณของนักพัสดุ ข้อที่สิบเก้า ข้อใดคือคุณสมบัติของผู้ตรวจสอบภายใน ข้อที่ยี่สิบ ข้อใดไม่ใช่คุณสมบัติของผู้สอบบัญชี อ่ะ ตอนที่หนึ่ง ยี่สิบ ข้อนะคะ ต่อไปตอนที่สอง ตอนที่สอง ให้นักศึกษาจัดทำ Mind Mapping ในสมุดตามเรื่องดังต่อไปนี้ อันแรก สองจุดหนึ่ง นะคะ ก็คือจิตวิทยาสังคมกับจริยธรรม Mind Mapping บทที่ หก ใส่สมุด แล้วก็อันที่สองก็คือ แนวโน้มของวิชาชีพการบัญชีกับความรับผิดชอบต่อสังคม ในเรื่องของพระราชบัญญัติการบัญชีปี สองห้าสี่สาม อันนี้เนี่ยแนวโน้มของวิชาชีพเนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของบทที่เจ็ด แต่ว่าบทที่เจ็ดเนี่ยอาจารย์จะให้นักศึกษาทำ Mind Mapping แค่เรื่องของพระราชบัญญัติการบัญชีปี สองห้าสี่สาม เพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูในพระราชบัญญัติตัวเต็มก่อนว่าพระราชบัญญัติปี สองห้าสี่สาม เนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ทำ Mind Mapping ออกมา รวมไปถึงดูในส่วนของ การที่ระบุข้อมูลสรุปข้อมูลในสมุดด้วยนะคะ อาจจะเอามาบางส่วนอาจจะเอามาเล็กน้อย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาจารย์จะเน้นในเรื่องของพระราชบัญญัติตัวเต็มก็คือพระราชบัญญัติบัญชีการบัญชี สองห้าสี่สาม ในส่วนของตอนที่สอง ตอนที่สองกรุณาเขียนหัว Mind Mapping ดีๆนะคะว่า อันแรกจิตวิทยาสังคมกับจริยธรรมเป็นอย่างไร เขียนหัวยังไง สักครู่นะ เขียนหัวยังไง อ่ะ ก็คือ อันนี้ทำในสมุดนะคะ ก็คืออันแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับ จิตวิทยา เห็นไหมเอ่ย จิตวิทยาไม่เห็นเนาะ เอาใหม่ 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 แป๊บนึง แป๊บนึงนะ อ่ะ น่าจะเห็นนะ จิตวิทยา กับอะไรนะ สังคม กับ จริยธรรม เนี่ยนะคะ แล้วก็แยกออกมาว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ ต่อไป ต่อไป ต่อไปนะ อ่ะ อีกอันนึงก็คือ พระราชบัญญัติ การบัญชี พศ สองห้าสี่สาม เป็นยังไง ก็แยกออกมาเป็นเรื่อง นี่นะคะ อ่ะ ก็ดูนะคะว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็แยกย่อยออกมา สำหรับ Mind Mapping สำหรับ Mind Mapping เนี่ย อาจารย์ไม่ค่อยเป็นห่วง Mind Mapping อันนี้ แต่อาจารย์เป็นห่วงในส่วนของพระราชบัญญัติการบัญชี เพราะฉะนั้น ทำ Mind Mapping ให้เสร็จในสมุด แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าเนี่ย เรามาดูกันว่า เรื่องย่อยของพระราชบัญญัติการบัญชีปี สองห้าสี่สาม เนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ โอเค แล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะสอนในบทที่เจ็ดต่อ แล้วก็จะสอนเพิ่มเติม เพิ่มเติมในส่วนของข้อบังคับจรรยาบรรณที่ปรับปรุง ปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็คือ ทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปครั้งที่สองให้เสร็จ ทั้งตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่สอง แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเฉลยตอนที่หนึ่งทางไลน์นะคะ โอเค แล้วก็เฉลยเสร็จแล้วตอนที่หนึ่งตรวจคำตอบแล้ว ตรวจคำตอบตอนที่หนึ่งแล้ว ทำตอนที่สองเสร็จแล้ว อย่าลืม การรายงานตัวนะคะสำคัญ โอเค แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ รายงานคู่ รายงานสามคน แล้วก็ การให้สุนทรรวม ในเรื่องของ Mind Map ก่อนที่เราจะหยุดเรียนออนไลน์กันเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนออนไลน์ อาจารย์ก็ได้สั่ง Mind Map ไว้ แล้วก็ให้ไปเคลียร์ให้มันโอเค ให้มันถูกต้อง อย่าลืมให้ตัวแทนหรือว่าสุนทรรวบรวม แล้วก็สแกนเป็นรูป สแกนเป็นไฟล์ส่งมาให้ทางอีเมลอาจารย์นะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งงานที่อาจารย์บอกไว้ในไลน์ก่อนสอบปลายภาควันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะคะ โอเค สัปดาห์หน้าก็จะเรียนกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะสอบนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ